ญาณิสามี น้ำในหูไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็มีภูมิแพ้ด้วย
ใช่ค่ะ
อันไหนแรงกว่าอันไหนฮะผมจำไม่ได้ละเพราะว่าเคยมาคุย
น้ำในหูแรงกว่า
น้ำในหู
ค่ะ
รุนแรงกว่า
แรงกว่า
ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็ประมาณสักสามปีที่แล้วนู่นนะคะ
ครับ
ที่เป็นเยอะๆ
อืม
ก็คือจะบ้านจะหมุน จะจะนอนดึก ตื่นเช้า
เกิดจากอะไรฮะ
เขาก็บอกว่าเขาบอกว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายประมาณเนี้ย
ไม่ได้ออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
พักผ่อนน้อย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะก็เลยทำให้
เป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน
เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันอาจารย์ครับคำว่าน้ำในหูไม่เท่ากันเอ่อแรงดันในหูไม่เท่ากันบ้านหมุน หรืออะไรที่ทำนองนี้มันคือโรคเดียวกันหรืออาการเดียวกันหรือเปล่าครับ
เอ่อถ้าเรียกให้ถูกๆก็คือ แรงดัน ไม่เท่ากันแรงดันในหูไม่เท่ากัน
แรงดันในหูไม่เท่ากัน
ฮะ ถ้าน้ำในหูไม่เท่ากันนี่มันก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ
อืม
แต่อันนั้นมันอาจจะเกิดจากการอักเสบนะฮะ
ครับ
พอมันอักเสบปุ๊บเนี่ยมันมันจะมีการรั่วไหลของน้ำออกมาจากหลอดเลือด
อืม
แบบเนี้ยนะฮะมันก็อาจจะทำให้ แล้วมันจะโดนมันจะทำให้แรงดันนะเปลี่ยนไป
อือฮึ
หรือไม่อย่างนั้นก็บางรายก็อาจจะเกิดหินที่ชาวบ้านเขาเรียกหินปูนหลุดออกมา
อ่าฮะ
จริงๆมันเป็นก้อนแคลเซียมอะนะฮะ
ครับ
พอมันหลุดออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้แรงดันน้ำในหูมันหลุดข้างหนึ่งอย่างเงี้ยนะ
อืม
มันก็จะไม่เท่ากับอีกข้างหนึ่งมันก็
คือสาเหตุหลายๆอย่าง
ค่ะมันมีสาเหตุได้หลายอย่าง
แต่สุดท้ายมันก็คือแรงดันน้ำ
ในหูไม่เท่ากัน
ในหูไม่เท่ากัน
ค่ะ
ไปหาหมอ
ไปหาหมอ
แล้วหมอบอกว่ายังไงครับ
หมอก็บอกว่าคุณพักผ่อนน้อยเกินไปแนะนำให้เปลี่ยนงาน
โอ้โห เรื่องใหญ่เลยสิ
ค่ะ อายุก็โอ้โหสี่สิบแล้ว พอดีก็ไปเจอคุณจิรภา
อืมอืม
ไม่ไหวแล้วทำยังไงดีอะไรเงี้ย คุณจีก็บอกว่าไปบริษัทกับเขาไหม
ครับ
มาที่นี่เลย
อืม
ก็มาวันแรกเลยจับฉลากได้บิมสีเขียว ก็ไปตั้งไว้เกือบปีค่ะ
บูชาไหม
ก็จุดธูปบูชา
ไหว้เช้าไหว้เย็นไหม
ก็ก็ไม่
ทำไมไม่กินน่ะ
ไม่เชื่อ ก็ฉันจะมาลดความอ้วนจะมากินอะไรตรงนี้มันเป็นไปไม่ได้ประมาณนี้
เอาแล้วคุณจีไม่ได้บอกเหรอว่าสีเขียวสูตรสีเขียวทานแล้วจะผิวสวยพักผ่อนได้เต็มที่
ก็ ที่มุ่งมั่นเข้ามาคือมาลดความอ้วน เรื่องของเรื่อง
คือกูอยากผอมว่างั้นอ่ะ
จะไม่สนใจสุขภาพ ถ้าผอมแล้วคงจะสวยเองดีเองอะไรประมาณนี้
อ่าอ่าอ่าเสร็จแล้วอ้าวสุดท้ายก็ไม่ได้เรื่องอะไรเลยปีหนึ่งผ่านไป
เสร็จแล้วก็ ค่ะตั้ง
บ้านก็ยังหมุนอยู่
ค่ะยังหมุนอยู่
แต่ก็ยังทนทำงานด้วย
คุณจีไปเชียงรายไปด้วยกัน
ค่ะ
คุณจีบอกจะไปได้ไหมไม่เคยนั่งรถไกล ลองดูคุณจีบอกกินอันนี้แล้วนั่งรถไกลได้
แน่ มีซะด้วยกินในนี้แล้วนั่งรถไกลด้วย
ค่ะ ไกลได้ไม่ไม่เวียนหัว
แน่คนไทยเรานี่หลอกล่อสารพัดเลยนะ
ก็อ่ะลองดูงั้นคุณจิก็บอกว่าอ่ะ
เพราะปกติเป็นคนเมารถ
ใช่
ถูกไหมเพราะเวลาเป็นเป็นอาการบ้านหมุนเออ
ค่ะ คือจะนั่งรถไม่ได้ดูอ่านหนังสืออะไรในรถนี่ไม่ได้เลยอ้วกแตกเลยทันที
อืมอืม อ่าฮะเสร็จแล้วก็ลอง
อ่ะ ไปก็ไปก็ไปกับคุณจิ
กินกี่เม็ดกินกี่เม็ด
สองค่ะ
อ่ากินสองเม็ดก่อน
เช้าสองเย็นสอง
อ่าฮะ
เอ้ยพอตื่นมามันคุณโต้รู้สึกไหมว่าเมื่อวานกับวันนี้มันต่างกัน
เมื่อวานกับวันนี้มันต่างกันใช
ความรู้สึก่เราต่างกันเลยว่าเอ้ยเราตื่นมาวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อวานที่เราตื่น
ถ้าเมื่อวานถูกหวยวันนี้ต่างกันแน่
โอ้ จะกลับไปซื้อเลยอะ
แต่ถ้าถูกกินเนี่ยวันนี้ต่างไม่ต่างกับพรุ่งนี้นะฮะ
จริงเหรออะไรเงี้ยก็ถามเขา
อืม
ก็ตอนนั้นมีเพื่อนก็แบ่งกันกินคนละครึ่ง
ครับ
ก็ดีขึ้น
กี่วันรู้สึก
ก็น่าประมาณสองอาทิตย์ได้ค่ะ
ประมาณสองอาทิตย์
ค่ะ
ขนาดที่รับประทานคือเช้า
เช้าสอง
เช้าสอง
เย็นสองเหมือนกัน
เย็นสอง
ค่ะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
รู้สึก
ขึ้นไปเชียงรายก็ไม่เป็นหวัดปกติ
อืม
ปกติก็จะมีอะไรยิบยิบที่ลูกตาจะใกล้หมาใกล้แมวอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้อะ
การนอนหลับเป็นยังไงฮะ
โอ้นอนหลับดีมาก
หลับสนิท
ค่ะ
เช้าก็ตื่นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกวัน
ก็ยังทำได้แต่มีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนไปละแต่อาการบ้านหมุนหายไปไหม
หายค่ะ
หายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ต้องถามอาจารย์พิเชษครับ เพราะอะไรครับมีสารทำให้นอนหลับ
ครับตรงนั้นก็คง
<laughs> มีคลายเครียดอะไรใส่ลงไปไหม
เออคือโดยโดย คุณสมบัติของสารสกัดที่เราใส่เข้าไป มันจะทำให้เลือดไหลเวียนดีนะครับกินได้นอนหลับอยู่แล้วนะครับแต่อาการ
ครับ
โรคหมุนที่หายไปนะครับ
อืม
ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า ในร่างกายได้มีการปรับระดับของเม็ดเลือดขาว
ครับ
T helper cell ในคนที่มีอาการ เมารถเมาเรือโรคหมุนเนี่ยฮะ
อืม บ้านหมุนนะฮะอาจารย์
แล้วก็แถมยังแพ้อากาศนี่นะภูมิแพ้ใช่ไหม
อ่าฮะ มีภูมิแพ้ด้วย
ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง T helper ทู เนี่ยมันสูง
ครับ
นะฮะสูงซึ่งแคปซูลของเราเนี่ยมันสามารถไปลดได้ชัดเจน
อืม
มันไม่ไปลด ที เอช สอง โดยตรงแต่มันไปเพิ่ม ที เอช หนึ่ง
อืม
แล้วก็เพิ่ม T regulator ซึ่งทั้งคู่จะไปกด ที เอช สอง เราบังคับให้ ที เอช สอง ลงสู่ภาวะปกตินะครับ
ครับ
แล้วก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วมาก ข้อมูลนี้ก็เกิดขึ้นจากการที่เราได้มาได้ทำการทดสอบ ผู้บริโภค
อืม
ที่ใช้สี่แคปซูลต่อวันเป็นเวลาสิบห้าวัน เราก็พบว่า ที เอช หนึ่ง มันไปกด ที เอช สอง ลงสู่ภาวะปกติ
ครับ
T regulator ก็เพิ่มขึ้นแล้วก็ไปกด ที เอช สอง ด้วยก็ร่วมด้วยช่วยกันระหว่าง ที เอช หนึ่ง แล้วก็ T regulator ที เอช สอง ก็ถูกควบคุมไว้ได้ครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสองอาทิตย์นี่ถ้าไม่หายนะมันไม่ใช่แล้วล่ะไม่ใช่แพ้ไม่ใช่อาการของของการแพ้อาการของไอ้โรคภูมิคุ้มกันไม่ไม่สมดุลแล้วล่ะถ้าสองอาทิตย์ไม่หายมันต้องมีอย่างอื่นแล้วล่ะนะครับ
อืม แต่ผมครับ
โดยทั่วไปสองอาหารแล้วสองอาทิตย์นี่ชัวร์ค่อนข้างจะชัด
คือแต่แต่ที่ สอบถามจากผู้ที่รับประทานนะครับส่วนใหญ่จะบอกว่าพอรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยทำให้หลับสบาย
ครับ ครับ
อันนี้จะเกิดขึ้นกับทุกทุก
ทุกทุกรายทุกรายยกเว้นยกเว้น
ทุกกรณีเลยนะ
บางรายไปรับเราบอกจริงๆเรานี่เราเรากำลังปรับวิธีการอยู่นะครับเราบอกให้ใช้เวลาแคปซูลสีเขียวเนี่ย
ครับ อืม
รวมทั้งสีชมพูเนี่ยนะครับให้ทานก่อนนอนนะครับโดยหวังว่าเขาจะหลับสบาย
ครับ อืม
แต่สำหรับบางรายเขาพบว่าเขาหลับสบายจริงเวลาที่เขาหลับแต่เขาต้องลุกขึ้นมาปัสสาวะตอนกลางดึกนะครับเพราะด้วยด้วยคุณสมบัติของสารที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันเร่งปัสสาวะเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนให้ไปทานก่อนอาหารเย็น
อือฮึ
ก่อนอาหารเย็นจะได้มีเวลาปัสสาวะที่เรียบร้อยแล้วก็ยังยังนอนหลับได้สบายอยู่
ก็ยังให้ผลในการพักผ่อนเต็มที่ด้วย
ครับ อ่าแล้วก็นอนได้ยาวขึ้นครับเอ่อ เมื่อนอนหลับ ผิวมันก็สวยขึ้นใสขึ้นคอลลาเจนมากขึ้น
ครับ อืม
เหี่ยวน้อยลง
น่
อ่า
เออใช่ใช่เขาบอกว่าเออเด็กขึ้นนะบอก
า นี่ใครอ่ะใครบอก
สามี
เออ <laughs> มันจะมีใครกล้าบอกล่ะ <laughs> เอาละครับและนี่ก็เป็นประสบการณ์ของแขกรับเชิญของเรานะครับขอบคุณมากครับ